วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Cipher Mining ฮะ หลายคนอาจจะรู้จักในฐานะบริษัทขุดคริปโตใช่ไหมครับ แต่เรื่องราวของเขาเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยครับ คือเป็นการเดินทางที่แบบไม่ธรรมดามากๆ จากโลกของ Bitcoin ไปสู่การเป็นขุมพลังเบื้องหลังให้กับวงการ AI ที่กำลังบูมสุดๆ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันฮะว่าเขาทำได้ยังไง โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นแล้วต้องขยี้ตากันเลยดีกว่าฮะ ดูนี่สิครับ ในปี 2023 ที่ผ่านมา หุ้นของ Cipher Mining เนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง 1,042%ใช่ฮะ ฟังไม่ผิด 1,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พี่ใหญ่อย่าง Amazon โตไปแค่ 79%ส่วน Apple ก็ 55%เห็นตัวเลขแบบนี้แล้ว มันก็เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาทันทีเลยว่า เฮ้ย บริษัทขุดบิตคอยน์เนี่ยนะ จะทำผลงานแซงหน้าบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปได้เป็น 10 เท่า มันเป็นไปได้ยังไง นี่แหละครับคือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ เอาล่ะครับ เพื่อจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของ Cipher กันก่อน ไปดูกันว่าเขาแจ้งเกิดในฐานะดาวเด่นของ Wall Street ได้ยังไง แล้วอะไรคือเครื่องจักรทำเงินสำคัญของเขา ซึ่งแน่นอนครับ มันก็คือการขุดบิตคอยน์นั่นเอง เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ อธิบายง่าย ๆ เลย การขุดบิตคอยน์เนี่ยมันก็คือการใช้คอมพิวเตอร์ที่แรงมาก ๆ ที่เขาเรียกว่าเครื่อง ASIC มาช่วยกันแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนสุด ๆ เพื่ออะไร ก็เพื่อรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายบิตคอยน์ไงครับ และพอแก้โจทย์ได้เนี่ย คนที่ขุดก็จะได้รับรางวัลเป็นบิตคอยน์เหรียญใหม่ ก็เป็นโมเดลธุรกิจแบบนี้แหละครับ คือเส้นทางของ Cipher เนี่ยมันเร็วแบบไม่น่าเชื่อจริง ๆ นะครับ ลองดูไทม์ไลน์นี่สิฮะ เขาเพิ่งก่อตั้งกันเมื่อปี 2020 เองนะ ผ่านดีล SPAC ระดมทุนไปได้เกือบๆ600 ล้านดอลลาร์ ปีถัดมา 2021 ก็เริ่มขุดเลย แล้วแค่ 2 ปีให้หลัง ก็กลายเป็นหนึ่งในหุ้นที่แบบร้อนแรงที่สุดใน Wall Street ไปแล้ว ก่อนที่จะมีจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มากๆในปี 2025 ทีนี้ความสำเร็จในช่วงแรกของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะครับ Cipher เขามีข้อได้เปรียบที่คิดมาอย่างดีเลย อย่างแรกเลยคือเขาไปทำสัญญาซื้อไฟฟ้าต้นทุนต่ำระยะยาวไว้ที่เท็กซัส อันนี้สำคัญมากในธุรกิจขุดคริปโต แล้วเขาก็เป็นเจ้าของ Data Center ขนาดใหญ่ของตัวเองเลย ใช้เครื่องขุดที่ประสิทธิภาพสูงปี๊ด และที่เด็ดที่สุดก็คือกลยุทธ์ด้านพลังงานที่มันยืดหยุ่นมากๆ คือพอค่าไฟแพงๆเขาก็หยุดขุดแล้วขายไฟคืนเข้าระบบแทน ได้กำไรอีกทาง พูดง่ายๆก็คือเขาวางรากฐานธุรกิจมาได้แข็งแกร่งและฉลาดมากๆตั้งแต่แรกเลย แล้วนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย จุดที่ทำให้เรื่องราวมันพีคขึ้นไปอีก นั่นก็คือการปรับทัพครั้งใหญ่ พุ่งเป้าไปที่โลกของปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI นั่นเอง คือ Cipher เขามองการไกลครับ เขากำลังจะอัปเกรดตัวเองให้เป็นมากกว่าแค่บริษัทขุดคริปโต โดยการกระโดดเข้ามาในธุรกิจที่เรียกว่า High Performance Computing หรือ HPC เพื่อมารองรับการเติบโตที่มันแบบโอ้โหระเบิดเถิดเทิงของ AI พูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ เขาเอาโรงไฟฟ้ากับ Data Center ที่มีอยู่แล้วเนี่ยแหละ มาให้บริการกับตลาด AI ที่กำลังต้องการพลังการประมวลผลแบบมหาศาล เป็นการใช้สินทรัพย์เดิมให้คุ้มค่าสุด ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบกันชัดๆ เลยฮะ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือธุรกิจเดิม การขุดบิตคอยน์รายได้นี่คือหวือหวาสุดๆ ขึ้นลงตามราคาคริปโตเลย แต่ดูฝั่งขวาสิครับ การบริการให้ AI/HPC Hosting นี่มันคนละเรื่องเลยนะฮะ รายได้มันจะนิ่งและมั่นคงมาก เพราะมาจากสัญญาระยะยาว แถมกำไรก็ดีกว่าด้วย เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าการปรับตัวครั้งนี้มันเป็นการเดินหมากที่ฉลาดสุดๆ ในเชิงธุรกิจเลย แล้วการปรับกลยุทธ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แผนสวยๆ บนกระดาษนะครับ แต่มันถูกพิสูจน์แล้วด้วยดีลระดับ game changer เลยที่เหมือนกับว่ามีพี่เบิ้มจากซิลิคอนวัลเลย์มาประทับตรารับรองให้เลยว่า เฮ้ย ไอเดียนี้ work
3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใช่ครับ 3,000 ล้าน นี่คือตัวเลขมูลค่าของข้อตกลงนี้ คือมันมหาศาลมาก แล้วมันก็บอกเราได้ชัดเจนเลยว่าตลาดเชื่อมั่นในทิศทางใหม่ของ Cipher ขนาดไหน
เรามาเจาะลึกดีลนี้กันหน่อยดีกว่าฮะ คือมันเป็นข้อตกลงให้บริการ AI Hosting ยาวถึง 10 ปีเลยนะ กับ partner ที่ชื่อว่า Fluid Stack แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ คือมี Google เข้ามาค้ำประกันสัญญาเช่าให้ มูลค่า 1.4 พันล้านดอลลาร์ แถม Google ยังได้สิทธิ์ในการซื้อหุ้น Cipher ไปด้วยอีกประมาณ 5.4%นี่มันไม่ใช่แค่ดีลลูกค้าธรรมดาแล้วล่ะครับ แต่มันคือการจับมือเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกันเลย
สรุปง่ายๆเลยนะฮะ หัวใจสำคัญของดีลนี้ก็คือ 1. มันการันตีรายได้ที่แน่นอนและมั่นคงให้กับ Cipher ไปอีกเป็น 10 ปีเลย และ 2 ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันคือมันเป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่า โครงสร้างพื้นฐานของ Cipher เนี่ยมันมีคุณภาพระดับท็อปของวงการจริงๆ ถึงขนาดที่ Google ยอมเอาชื่อมาการันตีให้
เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่อาจจะดูงงๆที่สุดแล้ว นั่นก็คือเรื่องของตัวเลข เรื่องของงบการเงิน ที่ถ้าใครได้เห็นแวบแรกเนี่ยอาจจะเกาหัวเลยว่า ตกลงแล้วบริษัทนี้มันกำไรหรือขาดทุนกันแน่ฟะ
ลองดูตัวเลขนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราไปดูรายงานตามหลักการบัญชีเป๊ะๆ หรือที่เรียกว่า GAAP เนี่ย ในไตรมาส 2 ปี 2025 เนี่ย เราจะเห็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก คือ Cipher ขาดทุนสุทธิไปถึง 45.8 ล้านดอลลาร์ โอ้โห เห็นตัวเลขนี้แวบแรกนักลงทุนมีใจหายกันบ้างแหละครับ คำถามก็คือ อ้าว ไหนบอกว่าธุรกิจดี มีดีลใหญ่กับ Google แล้วทำไมบนกระดาษมันถึงขาดทุนยับขนาดนี้ล่ะ
แต่ช้าก่อนครับ พอเราไปดูตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่ากำไรปรับปรุง หรือ adjusted earnings ซึ่งเป็นตัวเลขที่เขาตัดรายการแปลก ๆ ที่ไม่ใช่เงินสดออกไป ภาพมันกลับตาลปัตรเลยครับ จากขาดทุนกลายเป็นกำไร 30.3 ล้านดอลลาร์ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวเลขมันต่างกันขนาดนี้
คืออย่างนี้ครับ ในทางบัญชีเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่เงินสดรวมอยู่ด้วย หรือพูดง่ายๆคือค่าใช้จ่ายในกระดาษ แต่บริษัทไม่ได้ควักเงินจ่ายออกไปจริง ๆ ซึ่งตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยในเคสนี้ก็คือค่าเสื่อมราคาครับ มันปาเข้าไปตั้ง 44.1 ล้านดอลลาร์เนี่ยที่มันเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่า Cipher เขาเพิ่งอัปเกรดเครื่องขุดล็อตใหญ่ แล้วก็ปรับลดอายุการใช้งานทางบัญชีของเครื่องลงจาก 5 ปีเหลือแค่ 3 ปี พอทำแบบนี้ปุ๊บ ตัวเลขค่าเสื่อมในกระดาษมันก็เลยพุ่งกระฉูดเลย แต่เงินสดในบริษัทไม่ได้หายไปไหนนะครับ พอเราเอารายการพวกนี้ออกไป เราถึงจะเห็นภาพจริงว่า เฮ้ย ธุรกิจหลักของเขาเนี่ย จริง ๆ แล้วกำไรดีมากเลยนะ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาส่องอนาคตกันหน่อยว่า เส้นทางข้างหน้าของ Cipher เนี่ย มันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ หรือเต็มไปด้วยขวากหนามกันแน่ ถ้ามองในฝั่งของโอกาสหรือ the promise เนี่ย ต้องบอกว่าอนาคตดูสดใสมากเลยครับ แผนการเติบโตของเขาชัดเจนสุดๆ อย่างแรกเลยคือจะเพิ่มกำลังการขุดหรือ hash rate ให้ได้เกือบเท่าตัวในภายในสิ้นปี 2025 2 คือสร้าง Data Center ใหม่ๆ อย่าง Black Pearl กับ Barber Lake ให้เสร็จ 3 คือขยายโครงการหาแหล่งพลังงานเพิ่มอีกกว่า 2 กิกะวัตต์ เยอะมากนะครับ และแน่นอนที่สุดคือต้องหาลูกค้าเซ็นสัญญา HPC กับ AI เพิ่มอีกเรื่อยๆ
แต่เหรียญมี 2 ด้านเสมอครับ ในฝั่งของความเสี่ยงหรือ the peril ก็มีเรื่องที่ต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเหมือนกัน หนึ่งเลย ความผันผวนของราคาบิตคอยน์อันนี้คือความเสี่ยงคลาสสิกของธุรกิจนี้เลย 2. คือโอกาสที่หุ้นจะโดน dilute หรือเจือจางลง ถ้าบริษัทต้องระดมทุนเพิ่มในอนาคต 3. การแข่งขันจากเจ้าตลาด Data Center เดิม ที่เขาก็เป็นยักษ์ใหญ่กันทั้งนั้น และสุดท้ายคือธุรกิจนี้มันต้องใช้เงินลงทุนสูงมาก ซึ่งหมายความว่าบริษัทต้องพึ่งพาเงินทุนจากข้างนอกอยู่ตลอด ดังนั้นเรื่องราวของ Cipher ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่มันคือภาพของการแข่งขันครั้งใหญ่ที่มีเดิมพันสูงมากๆ เพื่อชิงตำแหน่งผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลสำหรับโลกอนาคต
และมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ไว้ให้เราครับว่า ตกลงแล้ว Cipher กำลังสร้างอนาคตของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลอยู่จริง ๆ หรือนี่เป็นแค่การเดิมพันครั้งใหญ่ที่มีความเสี่ยงสูงปรี๊ดใน 2 อุตสาหกรรมที่ได้ชื่อว่าผันผวนที่สุดในโลกกันแน่คำตอบของคำถามนี้ก็คงมีแต่เวลาเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้